ค่ะมาอัปเดตหลังจากที่ทำ เรเดียส มาได้ประมาณ สี่ เดือนนะคะ ตอนนั้นทำไปประมาณเดือนมกรานะคะ หลังจากทำมา สี่ เดือนนะคะ ก็จะรู้สึกว่าเหมือน หน้ามันกระชับขึ้น ผิวมันจะแน่นๆ พอเวลาเรา แบบกดลงไปหรือว่าจับอย่างเงี้ยค่ะ มันจะรู้สึกว่าผิวมันแน่นเลยอะ มัน อ่า มันจะมีเหมือนอะไรเข้าไปเติมในชั้นใต้ผิวจากเมื่อก่อนที่แบบเวลาจับอย่างเงี้ย มันจะค่อนข้างนิ่มนะคะ เพราะว่าพี่เปิ้ลจะเป็นคนแบบ มีปัญหาเรื่องความหย่อนคล้อยตรงเนี้ยนิดนึง เพราะว่าเมื่อก่อนเป็นคนที่มีแก้มค่อนข้างเยอะนะคะ แต่พี่เปิ้ลไม่เคยฉีดแบบโบท็อกกรามเล็กอะไรอย่างนั้นนะ เป็นคนที่ไม่เคยฉีดเลย เพราะว่าส่วนตัวไม่ชอบ ไม่ชอบแบบตรงนี้เล็กๆนะคะ ชอบแบบให้มันมีแบบแก้มเต็มๆนิดนึงนะคะ ก็หลังจากที่ทำ เรเดียส มานะคะ ที่ ไอ ดี แอล Hospital นะ ก็รู้สึกชอบนะ ตอนแรกอ่ะมันจะดูตุยๆ หน้าบวมๆนิดนึง ก็มีเอ่อ พี่ๆนะคะ ที่เขาทำมาเขาก็บอกว่ามันจะเซ็ตจริงๆแล้วมันจะเซ็ตอยู่ประมาณ สามสี่ เดือนมันจะยกนะคะ ตอนนี้ก็ สี่ เดือนพอดีนะคะ ก็เลยมาอัปเดตให้ดูว่า รู้สึกได้ว่ามันแน่นแล้วก็เหมือนมันเริ่มกระชับเข้าไปนะคะ เพราะว่าตอนแรกอะเรา รู้สึกว่าหน้ามันบวมๆนะ ในตอนแรกอะในช่วงประมาณสักหนึ่งเดือนแรกเนี่ย หน้าตรงเนี้ยมันจะบวมๆดูแบบ เหมือนหน้าอ้วน แต่ก็ไม่ได้แบบ คือไม่ได้อ้วนนะ แต่ มันยังไม่เข้าที่อะค่ะ แต่พอมันเข้าที่ปุ๊บเนี่ย เหมือนมันแบบ มันข้างในมันแน่นเลย ก็ชอบนะคะ เรเดียส นะ